วันนี้เปิดมาเจอโปรฟันไกลแต่เช้าเลยเว้ย มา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 
ซุกพี่เอิร์ธซุกซุกซุกไว้
บวกแม่งไอ้แค่พวกเนี้ย
มามีคิดจะบวกไปดิ
โหกระโดดแม่งแตกเลย อยู่บนแหละเอิร์ธอยู่ด้านบนอ่ะ ระวัง
กลางกู้ไว้ตลอดเลย
กระสุนเยอะเนาะกลางไว้ตลอดน่ะ
อุ้ย เสียวอะ
มันยิงไข่วะนะ
มันโปรไม่ครบ นี่หว่า
โปกระสุนกดค้างด้วยเอา
เออเมื่อกี้เห็นอยู่
แหม
มันเยอะอะโปพี่เอ้ยมาเดี๋ยวตาหน้ากินซุกอะ
ป่ะป่ะป่ะตอนนี้อัพอยู่ครับผม
ซุกกันซุกกัน
กำลังโดนโปรอยู่ครับใจเย็นครับ
อืม
เอาไม่มีใครตามนี่หว่า ตามรีวิว
วิววิวตามมา
ระวังสไนด์
โอ้โอ้โห
สไนด์อย่าไป
ตาย หลัง บอกหลัง
หลัง
เหลือสไนด์อ่ะ
อย่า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 ไปทางนั้นอย่าอย่าแตกนะจ๊ะ
กระโดดกระโดดอ่ะ สไนด์ไม่แม่นหรอกแต่มึง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เบสิกอ่ะ
หลัง
วาง
มาแล้ว มาแล้วแท่น
ออกไปเลย
ดู ดู
โอ้แม่นที่
โอ้ มันโปรป่ะวะ
ไม่กระโดดกระโดดกระโดด
โปรล็อกอะ
มันเนี่ยไอ้พวก จี เอ็ม เนี่ยพี่ก็ว่ามันกากว่ะ จี เอ็ม อ่ะ ไอ้พวกที่มันทำโปรมามันเก่งไว้
ถูก คลิปนี้เราจะทำมาประจาน จี เอ็ม กากๆ อ่ากระโดดมายิงล้อกูก็ยิงกระโดดยิงล้อมึงเหมือนกัน
เยี่ยม
แล้วมันบอกอะไรนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไอ้ login e-sport เห็นไหมถ้าเข้าทางนั้นจะตรวจสอบได้ ใครโปรไม่โปรแล้วมันไม่ทำตรงเข้าล็อกเกมเลยหรอ
นั่นดิถูก
ถ้ามันเข้าตรงนั้นไม่ได้ใช่ไหมมันจะใช้โปรใช้ไม่ได้
วิว
บนอ่ะมาเชื่อไปเลย
โอ้
มีดโอ้ยโปรมี
ฟันใจ ผมเพื่อนกลางเหรอพี่
โอ้โหมีดฟันไก่โอ้
ออกดีกว่าไหมไปอีกรอบ
เดี๋ยวจดจดที่แค่ไปแบนดีกว่าครับผมอ่ะ
ออกไหมออกไหม
เนี่ยผมถ่ายอยู่เนี่ยอัดคลิปส่งไปแล้วป่ะ โอ้ฟันไก่เลยเว้ยไม่มีปัญญาเล่นขนาดฟันไก่เว้ย ฟันไก่ยังตาย
เอิร์ธ ลิฟมีทองลิฟมีทองเร็วเร็วเร็ว
เอ้ยกูอัดคลิปอยู่สัตว์มึงอย่ามึงอย่ามาแชร์กูตรงนี้ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิวไม่วาง
แทนมาแล้ว
ลามมากไอ้หนู
เอ้ยพี่ทอง
อย่าไม่เอาไม่เอาอัดคลิปอยู่
รู้แล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรีบวิ่งไปเลยเนี่ย เพราะว่าเรามันจะออกสองคนไม่เอาคนคนเดียวแล้วก็บด ตัวหนึ่งยิงคิดคิดคิดเลย
ระเบิดมานะ
กลางคู่เลย ไปกลัวที่ไหนเล่าไปไปกลัวที่ไหนเล่า
โอ้ย
โอ้
ออก
ตรงตรงแท่นตัวหนึ่งตรงแท่นตัวหนึ่ง แท่นตัวหนึ่งมามาแล้ว
แทนแทนมา ลุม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 
แยกแยก
ลุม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 
ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม หลัง
เปิดวาง
เอากันเร็วเลือดเหลือแค่นี้เอง
อะไรวะเลือดเหลือแค่เนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
วางไปพี่มาดวางไปไม่ต้องสนใจโอ้แตกเฉยเลย
เฮ้ยเกือบเกือบ
<laughs> ชนะด้วยโอ้โห
แล้วเกือบแล้ว
โปกากาก
เกือบเกือบ
โปกากมันต้องโดนอย่างงี้ขนาดฟันไก่มันยังสู้กูไม่ได้เลย
มามามาบุกเลยบุกเลยบุกเลยสองยาวสองยาวสองเอสอง
ที่หนึ่งที่สองมาโปรที่เหลือไม่โปร
พี่รู้ได้ไง
บนมาบนบน
โอ้
โอ้ฟันไก่
เอิร์ธยาว
จำชื่อไว้นะครับไอ้ไอ้ซีบีอะไรนะ ไม่ใส่ด้วยเดี๋ยวจดชื่อแคนไว้ให้
ตรงหน้าแทนอ่ะ ตอนตอนนี้โปรพี่
มาแล้วมาแล้วข้างล่างมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหแพ้เลย
เดียว มันโปรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ ป่ะ
น้อยเล่น
ชื่อชื่อแคนจดชื่อแคนครับ The มาอะไรเนี่ย มันอ่านว่าอะไรวะ
มึงดูขนาดขนาดร้านเกมอ่ะ
THE-Mamanet มามันเน็ต โอ้โหกาแคนกากาครับมา งั้นขอจบการรายงานโปรแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ